สวัสดีครับร้าน Pro Gamer นะครับ วันอาทิตย์ที่ ห้า เมษายนนะครับ คลิปนี้เตรียมแผ่น PS2 ไว้รอจัดส่งวัน ยังไงดีอะอังคารนะครับที่เจ็ดอะเมษายนนะครับ คือถ้าเป็น Shopee วันจันทร์ที่ หก จะส่งได้นะครับ แต่ถ้าเป็นไปรษณีย์ไทย เอ้ย เลือกพูดผิด ถ้าลูกค้าใดเลือกจัดส่งเคอรี่นะครับ วันที่ หก ก็จะจัดส่งได้นะครับ ไม่ต้องรอวันอังคารที่ เจ็ด นะครับ เพราะว่าเคอรี่วันอังคารเอ่อวันจันทร์ที่ หก ไม่หยุดนะครับ แต่ถ้า ลูกค้าใดที่เลือกจัดส่งไปรษณีย์ไทย จะต้องรอส่งวันอังคารที่ เจ็ด นะครับอ่าตามนี้นะครับ ลูกค้าจะมีอยู่ สองลายนะครับ จะมีลายนี้ หนึ่ง แผ่น แล้วก็ลายนี้ ห้า แผ่นนะครับ โอเค ลองกันเลยนะครับ
After five
นะครับนี่เกมมาแล้ว กดอะไรวะ อ้าวไปดัน จักรยานมันนะ กดอะไรขี่วะ ทำไมสี่เหลี่ยมมันกระโดด ต้องกดอะไรขี่อ่ะ อ๋อโอเคนะครับ อ่าอันนี้เป็น Contra Shattered Soldier นะครับ อันนี้เป็นแผ่น ซี ดี นะครับ เกมนี้ ซี ดี ซี ดี นอกนั้นก็จะเป็น ดี วี ดี หมดเลย ความแตกต่างจริงๆมันก็ไม่มีหรอกนะฮะ เพราะว่าจริงๆเกม พี เอส ทู อ่ะ เครื่อง พี เอส ทู ก็ มันก็จะต้องเล่นเกม พี เอส ทู ได้ทั้งหมดอ่ะนะครับ แต่ทีนี้เอ่อ อ่า มันจะมีปัญหาเรื่อง ซี ดี เนี่ยที่มันเป็นแผ่น write เนี่ยนะครับ ไอเกมหมายถึงเกมที่เป็นแผ่น write เนี่ย มันจะมี เครื่องลูกค้า บางรายนะครับ ที่ มันจะอ่านแผ่น write ที่เป็นอ่าอ่านแผ่น write ที่เป็น ซี ดี ไม่ได้นะฮะ จะมีอยู่ ก็เลยเหมือนกับผมต้องกำกับบอกบอกบอกกำกับไปนิดนึงนะฮะ แต่ก็คือเนี่ยอย่างที่ผม test ให้ดูเนี่ย คือถ้าเครื่องเครื่องที่ดีนะครับ หัวอ่านที่ดีเนี่ย ถึงจะเป็นแผ่น write ซี ดี ก็ต้องอ่านได้อ่านติดนะครับ แต่คือ มันจะมีลูกค้าที่บอกบางรายมีมีปัญหาเกี่ยวกับการอ่านอ่านแผ่นซีดีแผ่น write ไม่ได้อยู่ มีมีมีเจอนะครับ เขาก็ซื้อไปแล้วก็มันก็เล่นไม่ได้นะฮะ ก็คือ ไอเกมที่เล่นไม่ได้แผ่นเกมที่เขาบอกว่าเล่นไม่ได้ ส่วนใหญ่จะเป็นแผ่นซีดีไง นะฮะ แล้วก็ผมก็จะเจอ ไอปัญหาอย่างเงี้ยอยู่ อยู่หลายรายนะครับ ลูกค้าอยู่หลายรายเลยที่ที่จะมีปัญหาตัวเนี้ย นะฮะ ก็เลยเหมือนกับเอามาบอกให้ทราบไว้นะครับ เผื่อเผื่อเผื่อ เผื่อลูกค้าเจอปัญหานี้ เหมือนกัน ก็ที่บอกจริงๆ จริงๆ เครื่องมันควรจะเล่นเกม พี เอส ทู ได้ทุกเกมอะนะครับ ก็อย่างเนี้ยที่ผมลองให้ดูเนี่ย ก็คือทุกเกมมันจะต้องเอามาเล่นได้ เปิดติดได้ แผ่นทุกแผ่นแบบ จะเป็นแผ่น write แผ่นปั๊ม แผ่นแท้อะไรเงี้ย มันคือมันก็ต้องควรจะเล่นได้หมด นะฮะ ถ้าเครื่องมันมีการเลือกอ่าน มันเล่นแผ่นแบบนี้ไม่ได้ เล่นอย่างนี้ไม่ได้นั่นนะครับ ก็เท่ากับว่าเครื่อง อาจมัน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 อาจจะมีปัญหานะครับ หัวอ่าน หัวอ่านอาจจะมีปัญหา แต่ แต่ขั้นขั้นแรกก็คือ ถ้าเครื่องอ่านแผ่น แผ่นปั๊มไม่ได้แผ่น write ไม่ได้ นี่ก็คือเครื่องมันไม่ยังไม่ได้แปลงมานะครับ อันนี้เลยคือขั้นแรกมันจะไม่เกี่ยวกับหัวอ่านนะครับ คือถ้าเครื่องไม่แปลงมามันก็จะเล่นไม่ได้ มันจะเล่นแผ่นแท้เอแผ่น write แผ่นปั๊มไม่ได้ อันนี้คือขั้นแรกเลยนะถ้าเครื่องไม่ได้แปลงมา ถ้าเครื่องแปลงแล้วก็นั่นนะครับ ถึงจะอยู่ที่หัวอ่าน ถ้าหัวอ่านดีก็มันก็เรียกว่าอ่านได้ทุกแผ่นเลย อ่านแผ่นได้ทุกรูปแบบเลยนะครับ
Run, baby boy.
Free for all แล้วกัน เปิดสองวินเอ้ยน่าจะเลือกฉากหน่อย อืมเอ้ย ไอตัวนั้นมันอยู่ไหนเนี่ย อ่ะ นะครับ คือลองให้ดู เข้าเกมให้ดูนะครับ ว่าเข้าได้ไม่มีปัญหา เอออ๋อเมื่อวานผมดูละ ไอ้ Shopee อ่ะ เมื่อวานมันมีวันที่มันเป็นวันที่สี่เดือนสี่มันบอกว่ามันมันมีอะไรส่งฟรีอะไรขั้นต่ำศูนย์บาทเลยผมลองกดดูแล้วมันไม่เห็นได้เลยนะผมไปกดเจ้าอื่นนะบางเจ้าก็จะมี แต่แต่แต่เห็นหน้าหน้าหลักของ Shopee เขาเลยอ่ะเขาบอกว่า ส่งฟรี ไม่มีขั้นต่ำนะครับขั้นต่ำศูนย์บาทผมก็ลองหยิบหยิบของร้านอื่น
You can enjoy tons of
สั่งซื้ออ่ะนะฮะแล้วก็ลอง กดไปที่ชำระเงินดูมันก็คิดค่าส่งอ่ะนะฮะ ไม่เห็นมันจะบอกส่งฟรีตรงไหนเลย
This
เลยงงอยู่เนี่ยว่ามันอะไรมันเหมือนกับต้องใช้คูปองอ่ะ นะครับแล้วก็ถึงจะส่งฟรีอะไรเงี้ย
Who will you fight with?
โอ้มีหลายร่าง ซูเปอร์เวจิโต โกคูร่างซูเปอร์ไซย่าขั้นสาม
Now then.
ลองดู แล้วก็ผมพยายามไปกดดูคูปองฟรีในวันที่ สี่จุดสี่ อ่ะ มันก็ไม่มีนะ ไอ้คูปอง ทั่วไปคือมันแจกอยู่ทุกเดือนอยู่แล้วคือมันแจกตั้งแต่วันที่หนึ่งแล้วอ่ะนะฮะ ไอ้แต่ไอ้คูปองฟรีที่เฉพาะวันที่สี่เดือนสี่อะไรผมก็ไม่เห็นมันมีนะ เออ
All right, let's
หรือว่า
Don't worry,
มันให้ใช้คูปองฟรีที่มันแจกประจำเดือนอยู่แล้วอ่ะนะ แต่หมายถึงว่าถ้าคูปองนั้นอ่ะเอามาใช้มันในวันที่สี่เดือนสี่เนี่ยก็คือ แต่ละร้านคือมันไม่มีขั้นต่ำอ่ะขั้นต่ำศูนย์คือแต่ละร้านคุณจะสั่งเท่าไหร่ก็ได้ก็คือมันก็จะเอาคูปองมาใช้ ลดลดค่าจัดส่งได้เลยน่าจะผมน่าว่าน่าจะประมาณนั้นมั้งแต่ถ้าเป็นวันทั่วไปอ่ะมันจะต้องมีคล้ายๆว่าราคาขั้นต่ำของร้านแต่ละร้านว่าต้องซื้อเท่าไหร่ถึงจะใช้คูปองจัดส่งฟรีได้หรือช่วยเหลือค่าส่งเนี่ยลดลดลดค่าจัดส่งอ่ะ เออผมว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นแน่เลย ผมก็เลยไม่สรุปว่าไม่ได้กดซื้ออะไร นะ <laughs> เพราะว่าช่วงนี้ผมก็ใช้คูปองฟรีไปเยอะมากเพราะว่า บางทีออกไปจากบ้านไปซื้อของไม่ได้ตุนของไม่ได้นะผมก็ต้องสั่งซื้อจากออนไลน์เนี่ยแหละช่วยเหลือเอาเพราะบางร้านที่ผมไป ไปไปสั่งของไปซื้อของอยู่แล้วอะ พอดีผมไม่ได้มีเบอร์เขาหรือมีไลน์เขาหรืออะไรอย่างเงี้ยติดต่อเขาอะนะฮะปกติก็คือไปซื้อที่หน้าร้านเขาโดยตรงอยู่แล้วซื้อประจำเลยอะไรอย่างเงี้ย นะครับแต่พอมีเหตุการณ์นี้เข้ามาพอดีไม่มีเบอร์ไม่มีอะไรผมก็ไม่รู้จะทำไงอะนะ ออกไปซื้อร้านอื่นจะไปซื้อร้านอื่นแทนก็ไม่ได้ก็ปิดกันหมดนะ ก็เลยเหมือนกับเออก็เลยต้องไปหาดูในออนไลน์แล้วหาราคาที่เรา ซื้ออยู่ในราคาตรงนั้นนะโอเครับได้หรืออะไรอย่างเงี้ย เออก็ประมาณนั้นนะก็เลย ก็เลยใช้ไปหมดแล้ว ตั้งแต่วันที่หนึ่งมั้ง ผมก็เลยวันที่สี่เดือนสี่เนี่ยผมก็เลยไม่ได้มีคูปองมาลองดูว่า มันลดค่าส่งอะไรยังไงผมก็นึกว่ามันใช้ได้เลยแบบมันคือลดให้ทันทีเลยลดค่าจัดส่งให้ทันทีเลย กดกดไปกดมามันก็คิดเงินอยู่ดีอ่ะผมเห็น อ่าอันนี้ลอง นะครับมันกดตัดไม่ได้ด้วยนะ <laughs> ต้องดู มูวี่ด้วย กดตัดไม่ได้ด้วย อ๋อแล้วมันจะไปเลียทำไมนั่นน่ะ ถ้ามันมีพิษขึ้นมาทำไง <laughs> นั่นไง อ้าว ไล่ไปหมดแล้วเหลืออยู่สองคน <laughs> เหลืออยู่สองคน <laughs> อ๋อแล้วเล่นสองคนนี้ด้วย โอเคนะครับนี่เข้าเกมให้ละโอเคนะครับขอบคุณครับ